ดอกยางยังอยู่ครบค่ะ ปีดอกยางนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ พร้อมวิ่งมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะมีความกว้างมากเลยค่ะ ด้านหลังเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่จัดเอาไว้ใช้สำหรับขนของนะคะ ปกตินะคะ รุ่นนี้จะไม่มีออปชันตัวนี้นะคะ แต่ว่าเจ้าของรถนะคะ ได้ติดตั้งมาแล้วเราก็จะแถมไปให้กับรถเลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องรุ้งนะคะ น้องรุ้งนะคะจะมาแนะนำรถ อีโคคาร์ขนาดเล็กนะคะ เหมาะสำหรับคนตัวเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีนะคะ น้องรุ้งนะคะขอเสนอเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Nissan Note นะคะ หนึ่งจุดสอง รุ่น V นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด ค่ะ เหมาะกับลูกค้านะคะที่กำลังหารถคันเล็กๆนะคะ ที่จะเอาไว้ขับขี่ใน เมืองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้องรุ้งจะพาชมรอบๆตัวรถแล้วก็ภายในรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยค่ะ กระจังหน้ารถนะคะ จะแต่งด้วยสีโครเมียมค่ะ รวมถึงเจ้าสัญลักษณ์ของนิสสันด้วยนะคะ ก็เป็นสีโครเมียมค่ะ ลูกค้านะคะไม่ต้องกังวลว่าหน้าตัวรถคันนี้นะคะ จะเก่าเกินไปไหมจะตกรุ่นไหม ตัดความกังวลได้เลยค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะยังเป็นที่ยอดนิยมสำหรับคนใช้ขับขี่นะคะ เพราะเจ้าตัวนี้ค่ะ มีความเล็กกระทัดรัดนะคะ เหมาะสะดวกสบายนะคะ ที่จะใช้ขับในเมืองนะคะ ในที่แบบว่ารถติดค่ะ ต่อมานะคะเป็นตัวไฟหน้ารถค่ะ ตัวไฟหน้ารถนะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ ล้อนะคะจะเป็นแบบอัลลอยค่ะ ล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ดอกยางยังอยู่ครบค่ะ ปีดอกยางนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ พร้อมวิ่งมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นตัวไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ข้างกระจกข้างนี้เลยค่ะ มาด้านข้างของประตูรถนะคะ ประตูรถคันนี้นะคะ จะใส่ปลอกกันรอยค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวเฉพาะรุ่นคันนี้เลยนะคะ เราดูก็รู้เลยนะคะว่าเจ้าของรถคนเก่าเนี่ยเป็นคนที่รักษารถมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวน้องลุงพามาดูด้านหลังรถค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นห้าประตูตูดตัดนะคะ เดี๋ยวมาดูภายใน ด้านหลังกันนะคะ คันนี้นะคะมีความกว้างมากเลยค่ะ ด้านหลังเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่จัดเอาไว้ใช้สำหรับขนของนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถพับเบาะได้ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะจะมียางอะไหล่พร้อมค่ะ คันนี้นะคะจะมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่หลังกระจกตรงนี้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวน้องลุงนะคะ จะพาไปดูด้านในรถกันค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ เป็นกุญแจระบบรีโมทค่ะ สามารถกดกดที่ปุ่มพุชสตาร์ทได้เลยนะคะ ภายในตัวรถนะคะจะมีความใหม่มากสะอาดมากเลยนะคะ ข้างในนะคะจะเป็นโทนสีดำค่ะ ตัดกับสีขาวของนอกตัวรถนะคะ ส่วนเบาะนะคะจะตัดเป็นสีขาวเล็กน้อยค่ะ มาในเรื่องของระบบเกียร์นะคะ เกียร์นะคะเป็นระบบออโต้ค่ะสำหรับหนุ่มๆสาวๆนะคะ ที่ไม่ชอบขับเกียร์กระปุกนะคะ หรือว่าไม่ชอบการเหยียบคลัตช์นะคะ คันนี้นะคะตอบโจทย์มากเลยค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องระบบแอร์นะคะ แอร์นะคะเป็นระบบออโต้ค่ะ สามารถปรับเพิ่มลดระดับได้เลยค่ะ ในส่วนของ Entertainment นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นปุ่ม เอฟ เอ็ม เอาไว้ที่สำหรับที่ลูกค้านะคะ อยากจะฟังเป็นวิทยุนะคะ จะใส่แผ่น ซี ดี ก็ได้หรือเสียบแฟลชไดรฟ์ก็ได้ค่ะ มาในเรื่องของออปชันนี้นะคะ ปกตินะคะ รุ่นนี้จะไม่มีออปชันตัวนี้นะคะ แต่ว่าเจ้าของรถนะคะ ได้ติดตั้งมาแล้วเราก็จะแถมไปให้กับรถเลยค่ะ นี่นะคะสามารถใส่ของได้ค่ะ ต่อมานะคะในเรื่องของกระจกนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าค่ะ สามารถพับเก็บได้นะคะ แล้วเมื่อเราจะเปิดใช้นะคะ เราก็สามารถเปิดได้ค่ะ ในตัวของเลขไมล์นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ เฉลี่ยแล้วต่อปีนะคะ ขับไม่เกิน ห้าพัน กิโลแน่นอนค่ะ โดยรวมนะคะ คันนี้นะคะ ถือว่าใหม่มากนะคะ ภายในภายในตัวรถนี่นะคะ ยังกริบอยู่เลยค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวน้องลุงนะคะ จะไปบอกราคากันข้างนอกนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจเจ้าคันนี้นะคะ ราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่ง ปีนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทนะคะ หรือว่าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญานะคะ จัดได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ แอดไลน์ด้านล่างหรือไม่ก็โทรเบอร์ติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องรุ้งขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ